มีคำถามเข้ามากันมากมาย วันนี้เลยจะมาแนะนำวิธีการผสมน้ำมัน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกิฟนะคะจะมาแนะนำทริคเล็กๆน้อยๆให้กับเพื่อนๆชาวเกษตรนะคะ เนื่องจากมีคำถามเข้ามากันมากมาย เกี่ยวกับการใช้งานเครื่องตัดหญ้ารุ่น ดับเบิลยู เอ บี สี่หนึ่งหนึ่ง เอ็ม ของ Wasabi วันนี้เลยจะมาแนะนำวิธีการผสมน้ำมันก่อนการใช้เครื่องตัดหญ้านะคะ ในกล่องของเครื่องตัดหญ้าจะแถมเจ้าตัวนี้ค่ะ เป็นกระป๋องผสมน้ำมันนะคะ อัตราส่วนที่แนะนำนะคะ เบนซิน ยี่สิบห้า ส่วน แล้วก็ออโต้ลูปหนึ่งส่วนค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เขย่าให้เข้ากัน จากนั้นนะคะ เราก็มาเทใส่ตัวเครื่องได้เลยค่ะ เทไปเลย เรียบร้อยค่ะ นี้นะคะก็เป็นวิธีผสมน้ำมันเบื้องต้นนะคะ พอผสมเสร็จเราก็มาสตาร์ทกันเลย วิธีสตาร์ทง่ายมากเลยค่ะ เปิดสวิตช์ดันโช้คขึ้น สตาร์ท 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 พอเครื่องติดนะคะ ดันโช้คลง พอใช้งานเสร็จก็ปิดสวิตช์แค่นี้ค่ะ ง่ายมาก คำถามมากมายจบได้ในคลิปเดียว สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ